พรีวิวพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ ซิตี้ พบกับนิวคาสเซิ่ล เป็นยังไงวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ ซิตี้ เพิ่งแพ้เรอัลมาดริดมาในเกมกลางสัปดาห์บนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ในขณะที่เกมลีกนัดล่าสุด พวกเขาบุกไปแพ้อาร์เซนอลด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อห้า โดยรวม ห้า เกมหลังชนะ สาม แพ้ สอง หลังอันดับที่ ห้า ของตาราง เรื่องสภาพทีมจะมีตัวเจ็บเหลือแค่เพียงโรดี้เพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนบรรดาตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างนาธานอาเก้ เจเรมี่โดกู และเอริสันกลับมาลงสนามได้แล้วในเกมล่าสุด ฝั่งทีมเยือนอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิ่ลกลับมาชนะคู่แข่งได้แล้วในช่วงสองเกมล่าสุดบนเวทีบอลถ้วยทั้งสองรายการ โดยรวมแล้วฟอร์ม ห้า เกมหลัง ชนะ สาม แพ้ สอง หลังอันดับที่ หก ของตาราง เรื่องสภาพทีมจะอดใช้งาน จามาล ลาสเซล โจลินตัน สเวนบอตมัน แดนเบิร์น และฮาวิบานที่เจ็บทั้งหมด ส่วนแอนโทนี กอร์ดอนอาจจะต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกม ผลงานการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุด แมนเชสเตอร์ ซิตี้ชนะ สาม ครั้ง นิวคาสเซิ่ลชนะ หนึ่ง ครั้ง และเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง ทั้งสองทีมฟอร์มในช่วงหลังไม่ได้หนีกันมากนัก ในลีกมีแต้มเท่ากัน ผลต่างประตูได้เสียก็เท่ากัน เกมนี้เป็นโอกาสที่จะเก็บแต้มหนีอีกฝ่าย โดยเกมแรกที่เจอกันในซีซั่นนี้จบลงด้วยผลเสมอ ส่วนผลงานการเจอกันในช่วงหลัง แมนเชสเตอร์ ซิตี้ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม แมนเชสเตอร์ ซิตี้ที่กลับมาตั้งหลักได้แล้ว อาจดูดีกว่า แต่การที่เพิ่งผ่านเกมหนักกลางสัปดาห์มา ก็อาจจะส่งผลไม่น้อย ส่วนนิวคาสเซิ่ลได้พักมาเยอะกว่าก็จริง แต่ก็มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย โดยสถานการณ์ทั้งสองฝ่ายมีความไม่พร้อมของตัวเอง ทำให้เกมนี้มองว่ามีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมออีกครั้ง พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ